จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปรีวิวละครเรื่องคนเหนือคนนะครับคนเหนือคนเนี่ยก็ออกอากาศมาได้สอง อี พี แล้วนะขณะที่ผมมาทำการรีวิวนี้นะครับปกติผมจะรีวิวใน อี พี แรกแต่ว่ายังไม่ว่างก็วันนี้มาทำพูดคุยกันนะครับโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันหน่อยแล้วกันนะอ๋อเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องคนเหนือคนเป็นละครบู๊ของทางค่ายโคลิเซียมนะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเรื่องทะเลเดือดจะได้ลงก่อนแต่อะคนเหนือคนนะครับผมเอามาลงให้เราได้ดูก่อนนะโอเคเราไปพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าพวกคุณให้กี่คะแนนเต็มสิบครับสำหรับเรื่องคนเหนือคนผมให้ เจ็ดจุดห้า แล้วกันไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ไม่ดีนะครับผมแต่ว่าเรายังเห็นการทำงานของทางโคลิเซียมอยู่ที่มันคล้ายๆเดิมอยู่นะครับเพราะว่าเรื่องล่าสุดก็เป็นเรื่องตะกรุดโทนนะครับตะกรุดโทนเนี่ยผมให้ไปแปดเต็มสิบซึ่งแทบจะเป็นเหตุผลเดิมเลยที่ผมเนี่ยตัดคะแนนของละครเรื่องคนเหนือคนนะครับผมก็ไม่ใช่คนเก่งกาจอะไรจะมาวิจงวิจารณ์มาหักคะแนนเขาอะไรก็ไม่มีสิทธิ์แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะมาพูดมาคุยกันในวันนี้ว่าทำไมผมถึงได้หักคะแนนนะครับอ่ะโอเคขอพูดถึงเรื่องคะแนนที่ผมหักก่อนละกันแล้วค่อยไปพูดถึงว่าผมประทับใจอะไรบ้างในเรื่องนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเรื่องคนเหนือคนเป็นละครบู๊ถูกต้องนะครับแต่ว่ามันจะมีบางมุมกล้องซึ่งมุมกล้องเนี่ยผมได้พูดไว้ตั้งแต่ตะกรุดโทนแล้วนะครับว่ามุมกล้องหลายๆมุมเนี่ยในการต่อสู้ในฉากแอคชั่นนะครับมันยังดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ยิ่งเป็นฉากตอนมวยเถื่อนน่ะพี่เอกรังสิโรจน์ขึ้นไปสู้การต่อสู้นะครับผมดูตัวของนักแสดงแล้วก็ดูแบบเออเป็นคนกล้ามใหญ่แต่พอสู้กันแล้วมันดูสู้กันแบบมันไม่จริงจังอ่ะการตัดต่อมันทำให้ดูเหมือนเป็นการต่อยแบบไม่สมจริงอะนะและมุมกล้องก็ถ่ายสักไกลเลยมุมใกล้ก็ไม่ถ่ายนะครับมันเลยดูเป็นการที่แบบอ่ะเราทำงานพอๆให้มันแบบได้ฉากนั้นออกมาแล้วก็เอามาตัดต่อฉากนู้นฉากนี้ใส่ไปแต่ถ้าเราสังเกตในเรื่องอื่นเราจะเห็นว่ามุมกล้องเนี่ยมันทำให้เราสนุกไปกับละครเรื่องนั้นๆด้วยนะครับยิ่งมุมกล้องดีฉากแอคชั่นจะไม่ต้องดีไม่ต้องเตะต่อยเก่งกาจอะไรก็ได้นะครับแต่พอมาตัดต่อออกมาแล้วมันดูเหมือนเขาต่อยแข็งแรงจริงๆและอีกเรื่องมุมกล้องที่ผมจะพูดก็คือในค่ายโคลิเซียมเนี่ยซึ่งเขาชอบทำมากๆเลยนั่นคือการถ่ายจากมุมต่ำเสยคางของนักแสดงอ่ะพวกคุณนึกออกปะเวลาพวกคุณเซลฟี่กันอ่ะพวกคุณชอบถ่ายไหมมุมต่ำซึ่งมันเห็นเหนียงพวกคนคือมันแบบมันทำให้ดูไม่ดีอ่ะนึกออกปะมันดูไม่ดีแล้วนักแสดงมันก็ดูออกมาไม่ดีอ่ะผมไม่ค่อยเห็นเรื่องไหนที่จะถ่ายจากมุมต่ำเสยคางนักแสดงขึ้นไปนะแต่ว่าโคลิเซียมเนี่ยชอบทำและก็ทำมาตั้งแต่สมัยผมดูโก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะตอนเด็กๆแล้ว ซึ่งผมคิดว่าละครสมัยใหม่เขาไม่ทำกันแล้วไง เออ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเรื่องมุมกล้องเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญขององค์ประกอบรวมของละครนะครับ ผมหักหนึ่งคะแนน และอีกหนึ่งคะแนนที่หักนะครับผมก็เป็นฉากแอคชั่นในหลายๆฉาก ซึ่งฉากแอคชั่นเนี่ยผมขอหักคะแนนการตัดต่อแล้วกัน เนื่องด้วยจากฉากแอคชั่นมันจะต้องต่อยแบบไม่สมจริงอยู่แล้ว เพราะว่าการต่อยมันต้องต่อยห่างๆถูกไหมต่อยแบบห่างๆ คนที่ดูก็จะดูว่า เอ๊ะ มันไม่โดนเนี่ย มันไกลเกินไป มันไม่ มันไม่ค่อยสมจริง ความสมจริงของการต่อสู้เนี่ย มันสามารถเอาไปตัดต่อให้มันดูใกล้ได้ เปลี่ยนเป็นมุมใกล้ มันก็จะไปเข้าในข้อแรกอีกที่มุมกล้องอ่ะมันไม่ดี ซึ่งอันนี้เป็นคะแนนของการตัดต่อแล้วก็ฉากแอคชั่นนะครับ ซึ่งถ้ามันตัดต่อได้ดีกว่านี้ ฉากแอคชั่นเนี่ย มันจะดูสมจริงกว่านี้ แต่ก็ต้องบอกว่าฉากแอคชั่นมันก็เพลินเหมือนกันนะ ฉากต่อสู้อะไรเงี้ย พอดูในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเพลินดีอะ character ของพระองค์พระเอกอะไรก็โอเคหมดเลย อีก ศูนย์จุดห้า ที่ผมหักไปเนี่ยครับผมจะเป็นคะแนนของนักแสดงสมทบ ซึ่งนักแสดงสมทบของในเรื่องคนเหนือคนเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเรามองในโลกแห่งความจริงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของนายพลตัวของตำรวจแก่ๆ ซึ่งมีอยู่แล้วตามโรงพักจริงๆ แต่ว่าเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีแบบนั้นจริงๆอ่ะ ในละครอ่ะ มันเลยแบบอยากเห็นที่มันดูเป็นละครมากกว่าเรื่องจริงถูกต้องไหม ถ้าเราเดินไปตามตลาดแล้วก็เห็นอ่ะคนแก่ขายของนู่นนี่นั่น แต่ว่าถ้ามันเป็นละครจริงๆอ่ะ เราต้องคัดคนที่แบบว่าดูแล้วมันมีอรรถรสในการดู ไม่ใช่เหมือนเราเดินไปตลาดจริง แล้วเราก็เห็นคนแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็เข้าใจกระบวนการในการทำงานนะครับ อาจจะแบบว่าโคลิเซียมเนี่ยหยิบยกนักแสดงแทบจะชุดเดิมเลย ผมเห็นนักแสดงแต่ละคนเนี่ยแทบจะลอกมาจากตะกรุดโทนเลยด้วยซ้ำอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าอ่ะแต่ละเรื่องเนี่ยก็เห็นนักแสดงชุดเก่าๆอยู่แล้ว แล้วก็เห็นการทำงานที่มันยังค่อนข้างเป็นไปในรูปแบบเดิมของโคลิเซียมอยู่ อันนี้คือ สองจุดห้า คะแนนที่ผมหักไปนะครับผมคะแนนที่ผมให้ก็คือ เจ็ดจุดห้า เอง เดี๋ยวไปพูดถึงคะแนนความประทับใจกันบ้างนะครับผมอีก เจ็ดจุดห้า คะแนนที่ผมให้ไปเนี่ยได้จากอะไรบ้างนะครับ เรื่องนี้นะครับผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมเฮ้ยรู้สึกว้าวเลยกับเรื่องคนเหนือคนเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมพระเอกใช้สมาร์ทโฟนครับคุณผู้ชมเค พระเอกใช้สมาร์ทโฟนแน่นอนว่าคนเหนือคนเป็นการดัดแปลงให้เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันแล้ว พระเอกมีการโทรศัพท์ครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปของหลักฐานต่างๆ เพราะเป็นตำรวจปลอมตัวมาใช่ไหมเออ มันดูแล้วรู้สึกว่าเขาปรับจากที่เคยสร้างในอดีตเนี่ยมาเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว แต่ว่าเราอาจจะเห็นว่าการแต่งตัวมันยังดูยุคเก่าๆอยู่ เนื่องด้วยมันเป็นสไตล์ของโคลิเซียมอยู่แล้ว และสถานที่เกิดเหตุของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้านลึกๆของแถบชายแดนใต้เลยนะครับ มันก็เลยอ่ะเป็นการแต่งตัวที่ไม่ใช่คนเมืองก็เป็นชาวบ้านชาวบ้านถึงแต่งตัวให้ดูดีประมาณนี้นะครับ ถือว่าผมถือว่าโคลิเซียมพัฒนาในเรื่องของการทำละครในช่วงยุคปัจจุบันแล้ว มันอาจจะไม่ได้ดูแบบอินเตอร์อย่างนายบีเวอร์ฟิล์มอะแต่ผมถือว่ามันก็ มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องทะเลเดือดนะที่สู้กันบนเรือสู้กันในน้ำซึ่งเรื่องคนเหนือคนเนี่ยก็สู้กันในหมู่บ้านไม่ได้เข้าป่าฝ่าดงเหมือนเรื่องเจ้าสมิงกับตะกรุดโทนที่สองเรื่องนั้นเนี่ยคล้ายๆ feel เดียวกันเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะดีเลยและตัวละครในเรื่องนี้แต่ละเหล่าแต่ละก๊กนะครับผมก็ถือว่าดูแล้วไม่เข้าใจยากจนเกินไปเรารู้ว่ามีตัวโกงฝ่ายไหนบ้างนะครับและเรารู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเส้นเรื่องเนี่ยมันต้องการทำอะไรคือตำรวจเนี่ยที่ไปขัดขวางพวกอิทธิพลเถื่อนก็จะถูกเก็บถูกอะไรก็ต้องมีตำรวจดีๆที่เข้ามากำจัดไอ้พวกโจรพวกเนี้ยนะไอ้พวกโจรในคราบพวกนักบุญน่ะไอ้พวกที่แบบว่าเป็นกำนันเป็นคนเหมือนต้องการที่จะทำความดีต่อหน้าคนอ่ะแต่ลับหลังก็คือค้ายาเสพติดบ้างแหละค้าประเวณีบ้างแหละค้าของเถื่อนบ้างแหละอะไรประมาณนั้นก็คือจะเป็นพล็อตละครที่เราเคยเห็นในละครบู๊กันมาอยู่แล้วซึ่งมาดูเรื่องนี้มันก็รู้สึกเพลินดีตัวพระเอกยูโรยศวรรษก็ถือว่าเล่นได้ talent ดีนะครับส่วนเนยประภาดาตัวนางเอกก็อ่ะโอเคก็เล่นละครบู๊มาหลายเรื่องแล้วเรื่องนี้ก็จะไม่ติเรื่องการบู๊เพราะว่าผมถือว่าเนยเนี่ยเป็นคนที่เล่นละครบู๊ได้ค่อนข้างโอเคมันอยู่ที่การตัดต่อแล้วแหละจะดีหรือไม่ดีนะส่วนทั้งหมดองค์รวมก็ถือว่าโอเคครับส่วนคะแนนที่หักก็ได้พูดไปแล้วข้างต้นแล้วพวกคุณล่ะครับผมให้กันกี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันถ้าผมพูดตรงไหนไปแล้วไม่ถูกใจผู้ฟังนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะแล้วพวกคุณมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ